ผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองกี่ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดบุรีรัมย์ สกร.ระดับอำเภอหนองกี่ ตั้งอยู่ที่ 99 หมู่ 7 ถนนสีคิ้วเดชอุดม ตำบลหนองกี่ อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ สกร.ระดับอำเภอหนองกี่ มีเขตพื้นที่ในการให้บริการจำนวน 10 ตำบล 108 หมู่บ้าน ประชาชนอำเภอหนองกี่ได้รับโอกาสทางการศึกษาในรูปแบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม ภายใต้การบริหารงานของนายนิติเทพชูอิดจีน ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอหนองกี่ การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในสกร.ระดับอำเภอหนองกี่ ประจำปีการศึกษา 2567 ได้มีการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้านได้แก่ 1. มาตรการด้านป้องกัน สกร.ระดับอำเภอหนองกี่ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ และการสร้างภูมิคุ้มกันจากยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการเรียนรู้และการป้องกัน และแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาเป็นประจำ โดยสกร.ระดับอำเภอหนองกี่ มีการดำเนินงานทั้งสิ้น 10 ห้องเรียนได้แก่ ห้องเรียนตำบลหนองกี่ ห้องเรียนตำบลดอนอาราง ห้องเรียนตำบลทุ่งกระเต็น ห้องเรียนตำบลทุ่งกระตาดพัฒนา ห้องเรียนตำบลบุกระสัง ห้องเรียนตำบลเย้ยปราสาท ห้องเรียนตำบลโคกสูง ห้องเรียนตำบลโคกสว่าง ห้องเรียนตำบลเมืองไผ่ และห้องเรียนตำบลท่าโพชัย โดยในแต่ละห้องเรียนมีการแบ่งคณะกรรมการออกเป็น 4 ฝ่ายคือ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายสารวัตรนักเรียน เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกได้ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข มีการประเมินผลการดำเนินงาน ประกาศผลและมอบรางวัลห้องเรียนสีขาวดีเด่น ประจำทุกเดือน มีการจัดกิจกรรมโครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด และเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด 2. มาตรการด้านการค้นหา สกร.ระดับอำเภอหนองกี่ ดำเนินการจัดระบบช่วยเหลือดูแลนักศึกษาให้มีประสิทธิภาพ มีการจัดทำข้อมูลนักศึกษา มีการเยี่ยมบ้าน มีการรับแจ้งเบาะแสจากตู้เสมารักษ์ มีการสำรวจสภาพการใช้ยาเสพติด มีการคัดกรองจำแนกผู้เรียนออกเป็น 5 กลุ่มคือ กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า และมีการรายงานผลต่อต้นสังกัด โดยในปีการศึกษา 2567 พบว่า นักศึกษาสกร.ระดับอำเภอหนองกี่ เป็นกลุ่มปลอดภัย 100% 3. มาตรการด้านการรักษา สกร.ระดับอำเภอหนองกี่ดำเนินการกำหนดนโยบายในการบำบัด และส่งต่อให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อบำบัดรักษา ฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดภายในสถานศึกษา มีการให้คำปรึกษา และให้เครือข่ายผู้ปกครองดูแลเอาใจใส่นักเรียนยิ่งขึ้น และคอยติดตามเป็นระยะ 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สกร.ระดับอำเภอหนองกี่ดำเนินการจัดให้มีตู้เสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียนปัญหายาเสพติดและอบายมุข รวมทั้งมีเครือข่ายทุกภาคส่วนในการดำเนินงาน การเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดและอบายมุข 5. มาตรการด้านบริหารจัดการ สกร.ระดับอำเภอหนองกี่ ได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะกรรมการทำงานห้องเรียนสีขาว เพื่อกำหนดกลยุทธ์และนโยบาย มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ มีการจัดสภาพแวดล้อมของสถานศึกษา กำจัดจุดเสี่ยงต่างๆ ภายในสถานศึกษา และมีการกำกับดูแลติดตาม ประเมินผล รวมถึงสรุปรายงานต่อต้นสังกัด และประสานงานกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง สกร.ระดับอำเภอหนองกี่มีผลงานที่เป็นเลิศ Best Practice ชื่อผลงานหลักสูตรไก่ย่างหนองกี่ โดยใช้กระบวนการขับเคลื่อนการทำงาน MORALME Model นวัตกรรมสร้างความรู้คู่คุณธรรม ทักษะอาชีพก้าวไกลห่างไกลยาเสพติดดังนี้ M Meeting การประชุมวางแผนรูปแบบในการดำเนินการ O Objective การกำหนดจุดประสงค์ ร่วมกันกำหนดจุดประสงค์ที่ต้องการให้เกิดจากการพัฒนานวัตกรรม สร้างความรู้คู่คุณธรรม ส่งเสริมทักษะอาชีพ ห่างไกลยาเสพติด R Relationship การสร้างความสัมพันธ์ ประสานความสัมพันธ์และความร่วมมือกับบ้าน วัด โรงเรียน รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในทุกภาคส่วน A Action การลงมือปฏิบัติ ลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ จากกิจกรรมการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม สร้างความรู้คู่คุณธรรม ทักษะอาชีพก้าวไกลห่างไกลยาเสพติด L Life Career Skill ทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนได้นำทักษะไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต Morality and Ethical การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม Evaluation การประเมินผล ร่วมกันประเมินผลและตรวจสอบผลการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน ผลการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษาสีขาว สกร.ระดับอำเภอหนองกี่ มีการลงนามบันทึกข้อตกลงขอความร่วมมือ หรือ MOU เรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขภายในสถานศึกษา กับสถานศึกษาเครือข่ายได้แก่ สกร.ระดับอำเภอโนนสุวรรณ สกร.ระดับอำเภอหนองหงส์ โรงเรียนบ้านหนองกี่ประชาสามัคคี โรงเรียนบ้านบุกระสัง โดยมีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูผู้สอน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักศึกษาแกนนำ เกี่ยวกับกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทั้ง 4 ฝ่าย เพื่อร่วมหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาในห้องเรียนร่วมกัน จากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของสกร.ระดับอำเภอหนองกี่ ที่กล่าวไปข้างต้น ส่งผลให้ สกร.ระดับอำเภอหนองกี่ ได้รับรางวัลและมีผลงานดีเด่นต่างๆ ได้แก่ รางวัลเสมา ปปส. ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลเกี่ยวกับกีฬาต้านยาเสพติดและอบายมุข ผู้บริหารคณะครู สกร.ระดับอำเภอหนองกี่ยังคงมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นทั้งคนเก่ง คนดี และมีความสุข ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุขตลอดไป